สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co วันนี้เรากลับมารีวิวรองเท้าอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าแบรนด์ Artigiano อีกแล้วนะฮะ แต่ว่า Artigiano รุ่นนี้ที่จะหยิบมาเนี่ยก็คือ Automata Oxford นะฮะซึ่ง Automata เนี่ยก็จะเป็นรุ่นรองเท้า Cap Toe Oxford ที่คุณจะอาจจะได้เห็นรีวิวในช่วงก่อนหน้าไปแล้วนะว่ามันมีความหมายอย่างไร แต่ว่าวันนี้ผมหยิบมารีวิวในแง่ของการใช้งาน ซึ่งคู่นี้ใส่จริงใส่เอง แล้วก็ดีไซน์เองทำเอง แล้วก็ใช้เองด้วยนะ ซึ่งผมจะมารีวิวให้ฟังว่ามันดียังไง แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็รองเท้า 2 คู่นี้ฮะสีน้ำตาลกับสีดำเนี่ยมันจะมีขายนะครับอยู่ที่สยามดิสแล้วก็ดีอวองกาด BKK รองเท้าออกฟอร์ด2คู่นี้เนี่ยก่อนอื่นเลยนะทำความเข้าใจกันก่อน รองเท้า2คู่นี้มันเป็นรองเท้าที่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผมเท่าไหร่ คืองี้ ผมเนี่ยเป็นพ่อลูกอ่อนนะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือไปทำงานเนี่ยเราก็จะใส่ เขาเรียกว่าตัว Casanova Penny Loafer เนี่ยบ่อยมากๆ ซึ่งผมเนี่ยก็รีวิวไปแล้วแหละว่ารองเท้าคู่นั้นเนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานแบบ โอเค ใช้ช่วยเลย ไปทำอะไรก็ช่วยเลย แต่ มันยังมีอย่างน้อยเดือนละครั้งถึง2ครั้งที่ผมจำเป็นจะต้องมี business deal ที่เป็น big deal การที่เราจะไปทำ big deal เนี่ย ในวันนั้นเนี่ยอาจจะต้องบอกเมียไว้แล้วครับว่า เมียวันนี้ ต้องใส่ออกฟอร์ดอาจจะต้องล้างมือหลังผูกเชือกเสร็จทุกครั้งก่อนอุ้มลูกนะ ซึ่งเมียก็จะบอกว่า นายก็แค่รักษาความสะอาด แต่นายจะแต่งตัวยังไงนายก็แต่งไป เราก็ได้บอกโอเค ได้เมียวันนี้ผมต้องหล่อ Cap Toe Oxford เนี่ยมันตอบโจทย์แบบนั้น คือไอ้วันที่เรามี big deal เราต้องเข้าห้องประชุม เราจะต้อง make a deal กับลูกค้าที่มันมีคนเป็นคนสำคัญน่ะเราก็ต้องแต่งตัวให้มันเรียบร้อย เพราะมันเป็นการสื่อสารว่าคุณครับผมให้เกียรติคุณนะครับ ผมใส่ Cap Toe Oxford มาหาคุณเลยนะ และถ้าเกิดว่าผมอยากให้เกียรติคุณมากๆ ผมก็จะใส่สีดำ นะเห็นไหม รองเท้าสีดำมันเรียบร้อยมากๆเลย แล้วก็ เวลาผมทำ business deal เนี่ย ผมก็จะมีลูกค้าแบบลักษณะหลายๆแบบเนาะ ก็จะมีเป็นอาจารย์หมอนะฮะ หรือว่าเป็นตัวแทนจากบริษัทสปอนเซอร์ ซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่าดีลที่มูลค่ามันแบบมันเป็นล้านอะเวลาเราแต่งตัวแล้วเราไป แต่งตัวเขาเรียกว่าไม่เรียบร้อยดูไม่ภูมิฐาน หรือแต่งตัวภูมิฐานแล้ว แต่ สมกึกสมกักใส่แล้วมัน ยังไงดี คืออย่างที่ว่าครับรองเท้าที่ผมมีเนี่ย ถ้ามันเป็นออกฟอร์ดแล้วดูแบบเป็น chisel toe มีความแบบ sleek แต่งตัวแล้วมันดูเรียบร้อยเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ใส่บ่อย พอไม่ได้ใส่บ่อยคืออะไร break in น้อย พอ break in น้อยปุ๊บ มันก็จะเดินแล้วเมื่อยหรือมันกัดบ้าง มันก็จะสมกึกสมกักดูบุคลิกเสียนะครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วเนี่ยไอการที่เราอยากจะหล่อเท่นะ มันก็ต้องมีอุปสรรค ผมก็เลยแบบเฮ้ย เราดีไซน์รองเท้าออกมาให้ เรายังสามารถที่จะหล่อเท่นะ คือใส่แล้วมันดูแบบ เพียวเรียวยาวเซ็กซี่หล่อเท่ โดยที่ มันมีความสบาย คือใส่ง่าย เป็น unlined นุ่มๆ เดินไม่เมื่อย คือปกติถ้าเราใส่รองเท้าสไตล์แบบ hand welt เนี่ย มันจะมีความแบบแข็งเดินแล้วมันจะเมื่อยนะฮะ แต่ว่าคู่ที่ผมดีไซน์เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น unlined เหมือนกัน แล้วก็ อ่ะขออภัยที่มันเน่านิดนึงเพราะว่าใส่จริง เป็น Blake stitch นะครับ แล้วก็ติดพื้นอาเต้แบบเป็นพื้นยาง half sole มาให้ แล้วก็ ลักษณะแบบเนี้ยเป็นหนังเรียบเนี่ยดูโอเคนะครับ เราใช้งานรองเท้าคู่นี้เพราะเราอยากเรียบร้อยอยากดู formal นะ ถ้าเกิดว่าเราลองดูภาพรวมรองเท้าคู่นี้เนี่ย มันจะมีความแบบเซ็กซี่มากเลย เห็นไหมเซ็กซี่มาก รูปทรงต่างๆของมันนั้นเซ็กซี่ ตรงเนี้ยก็จะมีความแบบ เป็นเขาเรียกว่า มันจะแบบ asymmetric ก็คือเอวมันจะเข้ามาข้อตรงนี้นะ ตรงนี้จะมีความแบบป้านๆหน่อย แล้วก็ตรงนี้มีความออก ถ้าคุณลองดูคู่นี้นะ มันแบบทรงมันแบบ เซ็กซี่ คือมันตั้งใจ คือเราตั้งใจให้มันเซ็กซี่ คุณเห็นโยเฮฟุคุดะ คุณเห็นกาเซโนเกอร์ลิง คุณเห็นเซฟโนแบเมอร์ คือมันเซ็กซี่ แล้วมันก็ให้ feel แบบนั้น คือเนี่ยมันจะมีความโค้งรับลงมาแบบนี้เลย เนี่ยคือมองด้านหน้า มองด้านหลังเป็นไง โอ้โห ก้นทรงเป็นถ้วยนะครับ มีความเบ้ออกมาอย่างนี้ นี่เห็นไหม asymmetric รองเท้าคู่นี้ ใส่แล้วหล่อ คือหล่อแบบเหมือนใส่รองเท้าแพงๆ ราคาแบบ 50,000 ถึงแสนนะ แต่สเปคมันเนี่ยไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้น เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหนัง calfskin นะครับ ที่เป็นหนังฟอกของโรงงานไทย แล้วก็ทำเป็น unlined นะครับ โดยที่เรามี lining แค่บางส่วน พื้นเนี่ยข้างในเนี่ยเราบุฟองน้ำนะครับ ใส่แล้วนุ่มๆ โครงสร้าง Blake Stitch เนี่ยก็จะทำให้เราเคลื่อนไหวได้สะดวกมากขึ้น แปะมันอาจจะไม่สะดวกเหมือนโลเฟอร์คู่นั้น เพราะคู่นั้นมันใช้หนังที่มันเป็นหนัง grain ที่มันแบบปั่นนิ่มนะ ใส่แบบนุ่มมากเหมือนไม่ใส่รองเท้า แต่คู่นี้มันก็คือมีความแบบแข็งกว่านิดนึง แต่ รองเท้าอ็อกฟอร์ดอ่ะมันจะแข็งกว่านิดนึงเนี่ยมันก็เป็นธรรมดา เพราะว่าเราตั้งใจที่จะใส่มาให้มันดูแบบดูมีความแบบเป็น formal เนี่ยมันก็จะต้องมีความอย่างนั้นนิดนึงอยู่แล้วนะที่เราเห็นทรงประมาณนี้มีความแบบเซ็กซี่ อ่ะ ดังนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้เวลาเราใส่นะคือผมค่อนข้างรับประกันเลยว่าถ้าไปทำ business deal ขึ้นเวทีออกงานสำคัญจำเป็นจะต้องใช้อ็อกฟอร์ดคู่นี้ เหมาะมาก เหมาะเลย เหมาะแบบไม่มีอะไรมากั้น เพราะว่าด้วยความที่รูปทรงมันสวยงามเซ็กซี่แล้ว มันยังมี detail ที่ค่อนข้างจะเรียบร้อย เช่น ตาไก่เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 6 คู่นะ 1 2 3 4 5 6 6 คู่เนี่ยเยอะมากๆแล้วอ่ะ คือมันปิดเนื้อเท้าเยอะมากแล้ว ปิดเยอะกว่านี้เนี่ยก็เป็นรองเท้าบูทแล้วอ่ะ ดังนั้นเนี่ยคู่นี้มันเลย formal มาก ปิดเนื้อเท้ามาก และมันยังมีการเดินเส้นแบบอ็อกฟอร์ดที่มีลักษณะเรียบร้อย ไม่ได้มี detail อะไรยึกยัก มีขอบหยักขอบคมอะไร คือมันเรียบร้อย cap toe ตรงนี้เรียบร้อยนะ แต่ว่าคือโอเคเนี่ยผมใช้งานใส่มันยับเลย คือใส่มันยับจริงๆอ่ะ ใช้งานมันแบบใช้ชุ่ยเลย ดังนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้ มันเลยมีบาดแผลอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะเพราะผมใช้มันเลย แล้วด้วยความที่มันแบบเรียบร้อยเซ็กซี่นะ ไอ้ตรงเนี้ย มันก็เป็นแบบ detail ของแบรนด์เลย อกเอวสะโพกต้องชัด แต่ตรงขอบเนี่ยก็มีทำ artificial welt ขึ้นมานิดหนึ่ง กันเวลาเดินเตะนั่นเตะนี่นะครับ เพราะว่า เราเนี่ย ก็ยังซุ่มซ่ามอยู่แหละ ถึงแม้ว่าเราจะใส่รองเท้าแบบนี้มาเยอะ แต่เราก็อาจจะเผลอเตะได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันดีไซน์ประมาณนี้นะ มันเรียบร้อยเรียบร้อยนะใช้งานคือใช้งานจริงๆ คือ ข้อเสียของรองเท้าคู่นี้มีอย่างเดียวคือมันต้องก้มไปมัดเชือกแล้วเชือกมันมีอยู่6เขาเรียกว่า6 eyelet ตาไก่6คู่ มันมัดนาน <laughs> มัดนาน แต่มันมัดแล้วแน่นเลย พอมันมัดแล้วแน่นเนี่ย มันก็จะทำให้มันไม่หลุดในระหว่างการทำงาน เดินไปเดินมามันก็จะยังแน่นอยู่นะครับ รองเท้าคู่นี้พอใส่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบเขาเรียกว่าหุ้มไปกับเท้า เพราะว่ามันมีลักษณะเป็น unlined นะครับ มันก็จะแนบเข้าไป แล้วมันก็จะทำให้รูปร่างของเราเนี่ย shape ของเราเนี่ยดูเฉี่ยว ดูเพรียว ดูซิ่ง คือแบบพุ่งมาข้างหน้ามากขึ้น มันเหมาะกับ คนที่ต้องการให้ silhouette ภาพรวมของเวลาแต่งตัวมาดูเข้ม ดูมีความ formal แล้วก็สำหรับผมเนี่ยคนที่ขาใหญ่ คือไม่ใช่ขาใหญ่ที่แปลว่าแบบเป็นนักเลงโตหรืออะไรอย่างเงี้ยขาใหญ่คือขาของผมเนี่ยมีขนาดใหญ่จริงๆน่องปูดเลย ก้นเราเนี่ยสะบึมบึ้มนะตูดเราบั้นท้ายดีระเบิด เวลาเรา คือมันเป็นผลพวงจากการมีลูกนะคือมีลูกแล้วมันจะอ้วนขึ้น ไม่ใช่คุณผู้ชาย ถ้าคุณมีลูกแล้วเนี่ย สักช่วงหนึ่งคุณมันจะอ้วนขึ้นจนลูกเริ่มโตแล้วจะผอมลงอ่ะนอกเรื่อง คือไอ้รองเท้าแบบเนี้ยพอใส่ปุ๊บ ใส่กับกางเกงเอวสูงที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่า size adjuster อะไรเงี้ยขาคุณจะดูเพรียวขึ้นนะเพรียวเรียวยาวมากขึ้น เพราะทรงของรองเท้ามันเพรียว ทรงของรองเท้ามันช่วยให้เราอ่ะ ดูมีความแบบว่าเป็นแบบ มี shape ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยแค่รองเท้าคู่เดียวนะมันสามารถที่จะทำให้รูปร่างคุณดูดีขึ้นได้ คือคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ย ศักดาคุณไปออกกำลังกายสิถ้าคุณอยากจะผอมนะคุณก็แค่ไปออกกำลังกาย คุณจะมาใส่รองเท้าให้มันดูผอมทำไมเพราะสุดท้ายแล้วร่างกายของคุณเนี่ยก็จะไม่ได้รับการดูแลคุณจะสุขภาพไม่ดี ผมก็เลยจะตอบคุณว่า ลองมีลูกเล็กดูนะฮะก็คือจริงๆนะผมก็อยากไปออกกำลังกายแหละแต่ว่า ลูกเล็กเนี่ยมันออกไม่ได้หรอกนะการที่เราจะออกกำลังกายดูแลร่างกายเนี่ยผมคิดว่ามันต้องลูกเริ่มโตขึ้นนิดนึง ดังนั้นเนี่ยระหว่างเนี้ยคุณจะดูอ้วนไปหาลูกค้าเหรอหรือคุณจะดูเพลตอนไปขึ้นเวทีเหรอหรือคุณจะไม่รอ คุณจะต้องไม่รอในตอนที่คุณมีลูกเหรอมันเป็นไปไม่ได้คนเราต้องติดแอคติดหล่อตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถทำร่างกายให้มันดูเท่ดูบึกบึนดูล่ำปัก เราก็แต่งตัวให้มันดูดีไว้ก่อน แล้วเดี๋ยววันไหนเรากลับมาล่ำเนี่ย เราก็จะกลับมาล่ำแล้วก็ดูเท่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากจะสรุปว่า ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนอ้วนแต่เราก็ยังอยากจะหล่อ และถ้าเราจะหล่อทำไง ใส่ Artigiano Cap Toe Oxford นะครับ แล้วคุณก็จะขึ้นเวทีไป present งาน pitching คุณไปคุยกับนักลงทุนไปหาสปอนเซอร์ไปหาลูกค้าคุณทำอะไรก็ได้ที่มัน formal และ ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งาน Oxford นั่นเองนี่ผมจะบอกคือแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามัวแต่มองว่า เราจะใส่รองเท้า Oxford เนี่ยคือถ้าเกิดจะแบบเฮ้ยต้องรอโอกาสเลยอย่างเงี้ยบางที ไอ้รองเท้าที่มันเป็นรองเท้า hand welt หรือ Goodyear welt คือปวดมากนะคือผมจะบอกงี้คือผมมี CJ Alex ที่ผมเคยรีวิวอ่ะ มันดีมากๆเลยนะคือมันดีเลยดีดีดี แต่แบบปีนึงผมใส่ 2-3 ครั้งอ่ะแล้วมันก็เมื่อย แล้วก็เวลาไปหาลูกค้าแล้วดูไม่กระฉับกระเฉงมันเสียบุคลิกดังนั้นเนี่ยคือผมก็ใส่ Oxford ของ Artigiano นั่นแหละแล้วผมมี2สีด้วยคือถ้าเกิดว่าผมวันนั้นเนี่ยผมมาในธีมแบบกางเกงสีกรมเข้มแล้วก็ใส่รองเท้าสีดำ แล้วก็แจ็คเก็ตสีเทาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกางเกงแบบสีกรมคู่กับรองเท้าสีน้ำตาลก็โอเค คือผมว่ามันได้หมดอะคือจะเป็นเทากลมกลมเทาดำเทาดำกลมอะไรเงี้ยคือมันสลับไปสลับมามันใช้งานได้โอเคอยู่ ดังนั้นเนี่ย รองเท้าคู่เนี้ยมันจะไปตอบโจทย์ลักษณะแบบนั้นคือคุณก็มี purpose ในการที่จะใส่รองเท้าเพื่อให้มันมีความ formal นั่นเอง มันจะไปตอบโจทย์ในช่วงเวลาไหนหนึ่งเลยคือคุณต้องไปทำงานไป present ไปเจอลูกค้าไปทำอะไรที่มันต้องการ formal สองคือคุณไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรที่มันเริ่มมี step ของการ formal เช่นคุณจะไปแต่งงานหรือว่าคุณจะไปร่วมงานแต่งในฐานะ เพื่อนเจ้าบ่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือรองเท้าออกฟอร์ดเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเหมาะสมกว่าลักษณะแบบนั้นนะ หรือคุณแค่อยากจะดูเท่ ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก คุณอยากจะเท่ด้วยรองเท้าอ็อกฟอร์ด แล้วก็ใช้งานในระหว่างวันแบบคุณไม่คิดมาก เพราะรองเท้าคู่นี้มันราคาอยู่ที่ 5,800 บาท เหมือนกับคู่ไอตัว Penny Loafer เลยฮะ คือไอราคา 5,800 เนี่ย คือเป็นราคาที่เราสามารถที่จะใส่ไปซัดกำแพง หรือว่าใส่ไปแบบเตะขอบถนนได้โดยที่ไม่ร้องไห้นะ คู่นี้ผมเตะขอบถนนไปหลายรอบแล้ว พอเตะปุ๊บผมเอาครีมไลออนลงตรงขอบทำสีให้มันเข้มๆ มันได้กลับมาดูแบบดูเนียนใหม่ครั้งหนึ่งเห็นไหม แล้วก็ คือถ้าเกิดว่าคุณใส่รองเท้าที่มันราคาประมาณสัก 4-5 หมื่น คือทรงประมาณอย่างเงี้ย ทรงประมาณนี้คือมันต้องเป็นรองเท้าประมาณแบบ 3 4 5ประมาณนั้นอะราคาสูงขึ้นอะ แล้วมันจะทำให้เกิดความกังวลว่าหนึ่งคือพื้นมันสวยไม่อยากไปทำอะไรให้พื้นมันไม่สวย หรือ มันมีความเขาเรียกว่า พื้นแข็งใช้งานแล้วแบบมันเมื่อย break in ก็ยังไม่สำเร็จเลยก็ทำงานเดินสมกึกสมกักเสียบุคลิกอะไรเงี้ยคุณจะใส่รองเท้าคู่นี้ไปใช้งานเป็นทุกวันไปทำงานเลยก็ยังได้นะเพราะว่าไอ้รองเท้าคู่นี้ คือมันใส่สบายจริงๆคือข้างในมันเป็น unlined พอเป็น unlined ปุ๊บใช่ไหมคุณก็แรงต้านน้อยอะไรเงี้ยพอใส่ไปทำงานมันก็ทำได้คือดังนั้นเนี่ยหนึ่งคืออย่าไปจำกัดอ็อกฟอร์ดว่าต้องใส่ในวัน formal แต่ถ้าเกิดเป็นวัน formal คุณได้ใส่อ็อกฟอร์ดคุณจะรู้สึกแบบ ทำให้คุณทำงานได้สะดวกขึ้นจริงๆนั่นเองก็เป็นเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ารองเท้าคู่นี้ผมใส่แบบใส่ยับเลยนะคือ มันใช้บ่อยมากจริงๆเพราะเราเนี่ยต้องการที่จะไปออกงานทำงานนะครับแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะรู้สึกว่าจะต้องกังวลกับรองเท้ามากจนเกินไป การที่คุณได้ไปทำงานเนี่ยแล้วคุณคิดถึงเรื่องของเนื้องานเป็นหลักแล้วให้รองเท้ามันรับใช้คุณในฐานะทำให้คุณดูหล่อเท่ สำหรับผมนะมันค่อนข้างที่จะ success ในชีวิตมากกว่า ตัวผมเองเนี่ยก็มีรองเท้าที่มันเป็นสไตล์แบบ chisel toe ทรงเซ็กซี่ประมาณนี้แหละเพียงแต่ว่าณวันที่ผมใส่รองเท้าคู่นั้นเนี่ยผมกลับไม่โฟกัสที่งานได้เท่าที่ควรนะเหตุผลเพราะว่าเรารักรองเท้าไงเราก็กลัวเราไปเตะนั่นเตะนี่เวลาแบบ เอ้ยนึกขึ้นได้ก้มไปดูเท้าวันนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยคือพอเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็โฟกัสงานได้ไม่เต็มที่อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าผมใส่ตัวเนี้ย Artigiano รุ่น Oxford เนี่ย คือผมก็จะแบบชุยๆเลยว่าคู่เนี้ยตอนเนี้ย ยังไงก็ได้ มันเตะก็ไม่เป็นไรมันจะเป็นรอยหรือมันจะโดนอะไรก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปแก้ได้แต่ โฟกัสงานเถอะตอนเนี้ยงานมันเดือดแล้วลูกค้าคุณรอใบเสนอราคาจากคุณอยู่แล้วหรือว่า partner ของคุณเนี่ยกำลังเตรียมตัวที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว มันจะไปดันในส่วนของการทำงานกับ business กับไอ้สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องไปโฟกัสณเวลานั้นมากกว่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเห็นด้วยกับคอนเซปต์ของผมนะคือใส่รองเท้าเพื่อไปทำงานน่ะเป็นอุปกรณ์ในการรับใช้เรา ไม่ใช่รองเท้ามาเป็นเจ้านายเราจนเราต้องกังวลมากจนเกินไป มันจะตอบโจทย์ การใช้งานแบบนั้นนะครับ Artigiano Cap Toe Oxford ตอบโจทย์แบบนั้น แต่ ถามว่าผมมีรองเท้าที่เป็นเจ้านายของผมไหม คำตอบคือผมมีรองเท้าที่เป็นเจ้านายผมเนี่ยเป็นร้อยๆคู่เลย <laughs> คืองี้ รองเท้าอ่ะบางทีอ่ะ มันมีไว้ครอบครองมันก็มีความสุขแล้ว รองเท้าที่ผมมีเนี่ยบางคู่เนี่ยไม่ค่อยได้ใส่เลย แต่ถึงเวลาผมหยิบมาเราเอาแปรงขนม้าปัดๆเอาผ้าคอตตอนเช็ดๆวนๆให้มันเงา แค่นี้ก็มีความสุขแล้วถามว่าอยากจะใส่รองเท้าคู่นั้นไปทำงานไหมก็ไม่เลย คือ เดี๋ยวพื้นมันถลอกมันเป็นรอย ก็ใส่คู่ที่เราแบบถนัดละกัน แต่ เราสามารถมีคู่ถนัดที่มีรูปทรงหล่อเท่ใช้งานได้แบบมันๆได้ ดังนั้นน่ะผมก็เลยเลือกที่จะใช้ Artigiano Oxford เนี่ย เวลาผมเนี่ยไปทำงานแบบออกไปซ่าออกไปมัน แล้วก็ รองเท้าที่เป็นรองเท้าในคอลเลกชันของผมเนี่ยก็ให้มันนอนตู้ไปทำหน้าที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่า ตัวชุบชูใจของผมอยู่ในตู้รองเท้าของผมนะครับแต่เวลาเราหยิบรองเท้าที่ออกมาใช้จริงเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนเนี่ย จะแบบ get นะฮะไอเดียของการใส่รองเท้าอ็อกฟอร์ดที่เป็นลักษณะเนี้ยของ Artigiano นะครับถ้าใครสนใจนะตอนนี้รองเท้า2คู่ คือ2สี ของตัวเนี้ยจะอยู่ที่1เลยสยาม Discovery นะครับชั้น M โซน His Lab ก็เข้าไปเลือกดูนะเหมือนเดิมคู่นี้ก็สามารถที่จะสั่ง Pre-order ได้นะครับหรือคุณจะไปที่ The Avantgarde BKK นะครับเพื่อที่จะไปลองใส่จริงก็ร้านอยู่ที่เลนฮิลทองหล่อนะครับข้างในก็จะมี สูทหลายๆแบรนด์มีนาฬิกาเครือ Swatch แล้วก็มีรองเท้า Artigiano เนี่ยตั้งงานอยู่เลยให้คุณลองเอาเท้าสวมดู ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าคุณได้ลองสวมลองเดินในร้านเนี่ย มันจะเกิด feeling เข้าใจแล้วอ๋อโอเครองเท้าที่หล่อเท่และใส่สบายมันก็มีอยู่เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยต้องไปลองใส่ดูก่อนแล้วก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไปนะฮะว่าใส่รองเท้า Chisel Toe แล้วมันจะดูแบบ ดูแสบซ่าดูแบบ ดูเป็นคนแบบว่า dressy นะครับผมบอกงี้คือ ถ้าคุณได้ลองใช้มันแล้วจริงๆมันทำให้คุณดูหล่อได้จริงๆนะมันหล่อแล้วก็อย่าไปคิดมากคนเราเนี่ยมันจะต้องหล่อมันก็ต้องหล่อ ถึงเราจะอ้วนในเวลานี้เราก็ขอแต่งตัวหล่อไว้ก่อนนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย